สวัสดีครับ ผมเซียนะครับ มาจากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลนะครับ สุดยอดเครื่องมือช่างอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้าสายพานยกของเป็นยี่ห้อโตโยนะครับ ก็ผลิตจากโพลีเอสเตอร์สองชั้นนะครับ เนื้อดีทนทานนะครับ วัสดุชั้นเยี่ยมนะครับ ผ่านการการันตีมาแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานและสเปคคู่มือการใช้งานต่างๆ อยู่ที่ตัวสายพานเลยเพราะไม่ต้องกังวลว่า ซื้อไปแล้วจะใช้งานกันยังไงใช้ยังไงเรามีบอกนะครับ แล้วก็แถมพิเศษมาเพิ่มก็คือใบ certificate ก็คือใบรับรองคุณภาพนะครับ ว่าของเราเนี่ยผ่านการรับรองคุณภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการรับรองจากสถาบันวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับในส่วนนี้เนี่ยมาตรฐานนะครับสากลก็คือ อี เอ็น หนึ่งสี่เก้าสองขีดสอง ซึ่ง เป็นมาตรฐานทั่วโลกที่เขาใช้กันนะครับ ปัจจัยด้านความปลอดภัยของเราอยู่ที่ ห้าต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยมาตรฐาน สากลนะครับ ก็ของเราก็จะมีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ตันนะครับ สอง ตัน สาม ตัน สี่ ตัน ห้า ตัน และ หก ตัน และ แปด ตันนะครับ ก็จะมีความยาวตั้งแต่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ ไปจนถึง แปด เมตรนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความยาวของผู้ที่ใช้นะครับ การใช้ก็คือแนะนำให้ใช้ เป็นคู่ๆนะครับ สอง ตัน สี่ ตัน หก ตัน แปด ตัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ จะใช้ไปยกก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไปลากก็ได้นะครับ เพราะว่าการทำงานคุณสมบัติเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองติดตามนะครับ ตามหน้าเพจของเรา แล้วก็ตามเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ที่เราจะทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้าติดตามเข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับครับ